สวัสดีค่ะ เล่นบอล
วันนี้
อย่ามาหาพี่
มัน ไปทางนู้นแล้ว
<laughs> แล้วจะมากินดิน <laughs> แย่งกันแล้ว อืม อืม <laughs> ดูดูดู
บ่เอา เครียดละ นี่เลยสาวตีขึ้นสร้างมันจะเป็นพยานตัวนี้ เนี่ยผมก็เต็มเลยให้น้ำไหลลงไปเลาะไปนี่ มันจะลงไปนี่เลยนี่ไหลลง เนี่ยเว้นช่องนี้ไว้นี่ ทางว่าผมไปสูงเป็นเนินมาเลย ลาด
อากาศหนาวมาก ดู <laughs> เดี๋ยวจะเดินไปไหน ดู
เล่น
มันจะกิน เอา
มันต้องอย่างนี้
นี่แล้ว
อย่างนี้
เล่นบอล
มาหาคนนี้ เยอะนะเยอะนะเยอะนะไปนะ
แตก แตก
นี่มือ
ไป เตะไปหาแม่นู่น
อู้น้ำ
ไผ่กินอยู่ไผ่กินอยู่ เข้าป่าหรือเปล่า
เดี๋ยวแตก
<laughs>
เจอต่อไอ้
โอ้ย
เรียบร้อย
ล้ม
มันจับ
ไม่เอาบอลแล้วจะวิ่งไล่คน
เรียวมาหามึงแล้วแฟน แผลแล้ว นี่ตะปูก่อนนี่นะนี่นะตีนะมารับมาเลย
บาย
สรุปปฏิการลมปั๊บ
แม่เขานั่งรอแล้ว
ไหน
ภูเบศ
กินอย่างเดียวมาไอ้แก้ว กินอย่างเดียว
ภูเบศ
โอ้เขาเรียกว่า บอกแล้วทางคนดังทางคนไทยมันว่า
หนาวมากมือสั่น
<laughs> ที่ปอนจะหมดน้ำหมอนเพชรไอ้ปอน
อืม
เอานั่งดิ อาบน้ำมนต์ เห็นไม้ปะเนี่ยเห็นไม้ปะเห็นไม้ปะ เห็นไม้ปะก็เอาลบอะ
อืม เตะไปให้ป้าแก้ว
พวกตี
ลงแม่แล้ว ลงแม่แล้วนะคะ
<laughs> แม่ร้องแล้ว
เหนียวเหนียว
<laughs> เออ เสียงดี
พี่พลอย
บานจะไปดาบาน
พี่พลอยใจเย็นมาแล้ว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 
หาแม่
มาแล้วหาแม่เร็ว
แม่ร้องแล้ว
เอา ลงแม่
<laughs> ไปหาแม่นู่น
ลงแม่แล้วคะไปหาแม่ไปหาแม่แม่ร้องแล้วเร็วๆไปหาแม่หาแม่เนาะ
ไปอ่ะ
ไปวะหาแม่
<laughs> ไปหาแม่
นั่น มาอีกแล้ว
ไปหาแม่ นู่นแม่หนูอยู่นู่น
ไอ้ตัดสู้ดู ไป
มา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 หาแม่เร็วมา
เร็วเร็ว
มาเร็วเร็วเร็ว มาหาแม่หาแม่แม่ร้องแล้วเร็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 ว เออนี่อ่ะแม่หนู นั่นก็รักลูกเขาแหละ กอดเลย กลัวแม่กลัวป้าแก้วแย่งลูก แม่ก็รักเขาใหญ่ เฮ้ยเห็นป้าแก้วกอดภูเบศแม่โวยวายใหญ่ เขากอดลูกเลยอะห่วงเขาใหญ่เลยเฮ้ย เป็นยังไง โอ้ เขามาแล้วดีใจลูกมาหา
ไปแล้ว
ไปอีกแล้ว ไปไหน ไปหาแม่ไม่ต้องมา เดี๋ยวแม่ร้อง เราจะไปหาป้า
มันลั่นคือมึงกำก่อนเลย ลั่นคือกันเลยนะ มันลั่นคือกันนะ
อย่ามาบอล
ไปหามึงละมันไม่สนใจแล้ว
จะวนไปทางนั้น
โอ้โหแมน
พอ
ไปแล้ว
โอ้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  แม่เตรียมมีเสียงแล้ว กลัวลูกหาย ทำไมหนูถึง
ได้ตายแล้ว
หนาว
ยิ่งกว่ากู
มาแม่มาแล้ว
หนีอีกแล้ว
ตีน้ำวะ
หนีแม่มาหาป้า เดี๋ยวแม่โวยวายไปหาแม่ โดนเพี้ยแล้วดื้อแห้ง ไปหาแม่หาแม่แม่ร้องลูกไปหาแม่
ฉลาดได้เดินเลาะนี่
ไปหาแม่ ไปหาแม่
บึ้ง
ไปหาแม่เออปะหาแม่ลูกหาแม่นู่นนู่นแม่เรียก แม่เรียกลูก เอาสู้ไม่ไป ไม่ไป คนไม่ไปสู้สู้เหรอสู้เหยียบตีนมันเลยลูกเหยียบตีน <laughs> สาย
ไป
น้องกินสาย
ดึงกระดิ่งลง
โอปอเอาหมุนกระดิ่งลงข้างล่างเลยลูก
ไปแล้วบาท
หมุนเอาดีดขาหลัง
เดี๋ยวนี้
ดีดขาหลัง
เฮ้ยพลอยหลุดแล้ว
ไม่รู้ล็อก
ดีดขาหลัง น้องทำไรปอ เอ๊ะ อย่ามันติดคอ
ฮัลโหล นะกูไอ้ อาเกียเจียงเจียง กูรุ่งเฮ้ยฮะ
ลงแม่นะ
เจียงเจียงก่อนเจียงอะไรพูดละ อันไปก็น่า
ลงแม่ ไปแล้ว ก็สองคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่ติดตามรับชมพาเข้าบ้านแล้วค่ะสงสารแม่นะคะ
ไอ้ก็แล้วแต่เอ้ยเจียงไม่ใส่ยางแล้วนะ
เพราะว่าลูก ชอบมาหาป้าแก้วนะคะ ไปลูก ไปลูกแม่เข้าร้องเร็วๆ